<laughs> เก่งมากเลย
แต่มันเก่งนะเนี่ย
ตัวเล็ก
เก่งเก่งที่สุดในโลก
ๆดูแม่แม่มองดูอยู่เนี่ย
แม่มันยาวคืนใช่ไหม
ครับสงสัยแม่อยากได้ <laughs> โอ้โหดูครับ
เอ้ยดูมันปากมันเนี่ยโอ้โหมันซ่า
ดูตัวเล็กๆจับหนูได้เฉยเลย เนี่ย
แม่มันจับมาให้
ไม่
ตายหรือยัง
ตายแล้วครับตายแล้วหนูตายแล้วครับ นั่นนะ
เก่งนะเนี่ยหน้าตามัน
ฮะ
อุ้ย
แต่ว่าแม่แม่มันอยู่วิ่งอยู่แถวนี้ไม่เห็นมันจับมาเลยนะ ปกติไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
พี่รานเอาไปทิ้งถังขยะเลย
เพิ่งจะเห็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
แล้วมันออกไปแล้ว
ดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถ่ายคลิปก่อน
เดี๋ยวมันจะเน่า
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน เนี่ย เก่งมากเลย
มากเลย
<laughs> ดูดิ
เก่งที่ไหนแม่เอามาให้
เนี่ย
เออแม่มันมาให้มากับแม่ตัวเล็ก
<laughs> ตัวเล็กก็
ตัวเล็กมันจะจับขนาดนี้ไม่ได้
ไม่ผมผมอยู่ตรงนี้มานะหลายเดือนแล้วผมไม่เห็นเคยไม่เคยเห็นแม่มันจับมาเลยนะ
แม่มันจับเลยใช่ไหม
ครับไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
สรุปว่าอัน
เฮ้ย
น่าจะเป็นไอตัวเล็กนี่หรือเปล่า
นี้มันซ่า
ไอ้ลูกหนูตัวนี้ไอ้ลูกไอ้หนูตัวนี้มันต้องถ้ามันวิ่งให้ตัวเล็กตามมันไม่ทันหรอก
ดูฮะ
นะ
เพราะว่าลูกหนูมันก็จะเล็กแมวมันก็จะเล็กก็เลยทันกัน
ดูดิดูมันทำเนี่ย
อ่า
ดูมันทำ ไปไป
หนูว่าหนูยาน
นี่มีมะนาวใส่เข้าไปป่ะ มีมะนาวใส่เข้าไปป่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องใช้ตัวใหญ่ขนาดนี้ มันมันข้ามไปแล้วมันไม่ยอมเลย
ไม่หนู เอาพี่รันเอาใส่ถุงมือ